ก็เป็นอันจบ รายการทั้งหมด ซึ่งก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมหล่อสร้างพระพุทโธอิติปิโสภควา ซึ่งก็อีกไม่นานคิดว่า คงจะได้หล่อสร้างพระพุทโธ ไว้ในบวรพุทธศาสนา ซึ่งกำลังของโยม ทุกท่านมีทั้งในประเทศต่างประเทศ ต่างจังหวัดทุกอำเภอ ตลอดจนถึงลำพูนเชียงใหม่ ได้ส่งกำลังใจ ร่วมหล่อสร้างพระพุทโธในครั้งนี้ก็เป็นกำลังพลังบุญ อันยิ่งใหญ่ที่จะ หนุนส่งให้ชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญ นอกจากนั้นญาติโยมทุกคน ก็ยังคิดถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อย่างที่ญาติโยมได้ทำนี่แหละว่า สมบัติทั้งหลายแม้จะมีมากมายปานใด เราก็เอาไปไม่ได้ วันนี้มีการบวชพระ สองรูป ลองนั่งคิดพิจารณาเถอะญาติโยม พ่อแม่ ก็อยากจะให้ลูกเข้าสู่พระศาสนา อยากจะให้พี่น้องของตนเองเข้าสู่พระศาสนา ซึ่งก็ได้ให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่ให้ญาติได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา บางคนบางท่านก็ลงทุนบวชถือเนกขัมมะ บวชเป็นชีมั่งบวช เป็นอุบาสกถือศีลพรหมจารีมั่ง นี่ก็คือสิ่งที่ เราจะเห็นได้ว่าเรานับถือพระพุทธศาสนา เราเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราเชื่อในผลกุศลบุญ เราทุกคนต้องพิจารณาว่าที่เรายกตนถวายตนถวายชีวิต เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราไม่ได้เข้า ถือว่าได้ถวายสิ่งที่สูงสุด ได้ถวายสิ่งที่ประเสริฐสุดคือการประพฤติปฏิบัตินี่แหละ เพราะว่าอย่างพระทุกรูปที่เข้ามาบวช ก็ถือว่าถวายชีวิต พุทธังชีวิตตังยาวนิพพานัง คือได้ถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า ทำไมเราจะต้องถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้า ก็เพราะว่า ชีวิตของคนเรานี้ถ้าเรานึกถึงความเป็น ผู้เกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ได้ถวายชีวิตเนี่ย คือไม่มีอะไรที่จะถวายแล้วล่ะ นอกจากทรัพย์ที่มีนี้ ทุกอย่างทรัพย์เหล่านี้ก็ยังไม่เท่ากับถวายชีวิต พุทธังชีวิตตังยาวะนิพพานัง ถวายชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ก็หมายความว่า ชีวิตที่เราเกิดมาทุกภพทุกชาตินี่เราต้องอาศัยพระพุทธศาสนา ซึ่งเราเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้า เป็นประทีป เป็นผู้นำชีวิตจิตวิญญาณของพวกเราไปสู่พระนิพพาน คือการพ้นทุกข์ ถ้าเรา เวียนวนอยู่กันในโลกนี้ กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัน จะไปเกิดที่ไหนจะไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่า รอบโลกหรือไปเกิดในเทวโลกไปเกิดในพรหมโลกหรือทำบาปกรรมตกไปสู่อบาย ที่เหล่านั้นก็มีทั้งที่ไม่สบายและที่สบาย แต่ว่าก็ยังไม่พ้นทุกข์ยังเวียนวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่ที่เราได้ถวายชีวิตนี่แหละพุทธังชีวิตตังยาวนิพพานังเนี่ย ปรมังสุขังการถวายชีวิต ถือว่าเป็นการให้ที่ดีสุดๆญาติโยมเวลาจะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกับพุทธังชีวิตตังยาวนิพพานัง ปรมังสุขัง ถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าถือเอาการปฏิบัติของตน ไม่มีอะไรดีแล้ว ว่างั้นเถอะเอาชีวิตนี่แหละเป็นเป็นผู้ถวาย เพราะมันเป็นสิ่งที่มีสิ่งเดียวที่เรา รักที่สุดหวงแหนที่สุด นี่แหละแล้วก็พระสงฆ์เข้ามาบวช ก็ได้ถวายชีวิตแด่พระพุทธเจ้า บางคนบางรูปไม่เข้าใจบวชแล้วก็ไม่รู้ว่าบวชทำไม บวชแล้วก็ไม่ศึกษาปริยัติบวชแล้วก็ไม่ปฏิบัติ และจะบวชทำไม เมื่อไม่รู้จักคำว่าบวชปวชะนี่แปลว่าเว้นทั่ว ปวชเนี่ยบวชเนี่ยคำภาษาไทยว่าบวชภาษาบาลีว่าปวชะแปลว่าบวช คำว่าบวชนี่ก็แปลว่าเว้นทั่วหมายถึงว่า เว้นจากการไม่พูดชั่วการไม่ทำชั่วการไม่คิดชั่ว เมื่อคนไม่พูดชั่วทำชั่วคิดชั่วก็คือมอบกายถวายชีวิตแล้วว่าจะสละความชั่ว ก็คือเอาความชั่วออกแล้วเอาความดีมาปฏิบัติ ความดีที่เราปรารถนาจะให้เกิดบังเกิดขึ้นกับเราเนี่ย ก็คือจิต เราทุกคนนี่ ญาติโยมลองลองคิดนะ เราซื้อ เราไปหาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อแหวนซื้อทางหลายทั้งปวงเนี่ยที่โยมเอามาถวายเนี่ย โยม ได้เสาะแสวงหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานเหนื่อยมาก ทุกข์มาก แต่ว่าผลที่สุดโยมก็รู้ว่าเอาไปไม่ได้ อาตมาเห็นครั้งนี้แหละ อาตมาก็ยังนึกไม่ถึงว่า ว่าญาติโยมจะเต็มไปด้วยศรัทธา ปานนี้อย่างสมมติ โยมฟังธรรมที่อาตมาเทศน์ โยมเข้าใจเลยว่าสมบัติภายนอก โยมมีเท่าไหร่โยมก็เอาติดตัวไปไม่ได้ สร้อยแหวน ขันพาน เงินทอง ทั้งหมดโยมก็เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่โยมได้มีพระพุทธศาสนาอยู่ในใจศรัทธาบังเกิดแล้ว โยม อุตส่าห์เดินทางมาอย่างโยมอยู่ลำพูนไปอยู่อเมริกาอยู่รัฐเทนเนสซีอยู่เมืองบ้านทา ก็ยังกลับมาทำบุญบ้าน โยมอยู่ ลูกหลานอยู่ สหรัฐเอมิเรตส์ดูไบ ก็ยังมาทำบุญกลับมาทำบุญบ้าน นี่แหละ วัฏสงสารที่พวกเราทุกคนเนี่ย ได้ดำเนินอยู่ไม่รู้ว่าเราจะไปเกิดมาแล้วเราจะไปอยู่ไหน อยู่เกิดลำพูน ไปอยู่อเมริกา เกิดลำพูนไปเป็น ทูตอยู่ดูไบอย่างเงี้ย เกิดอยู่ ระยองมาอยู่ลำพูน เกิดอยู่จังหวัดโน่นนั่นนี่มาทำบุญลำพูนอย่างนี้เป็นต้น บุญนี่มันจะเป็นสิ่งที่ชักนำให้บังเกิด ทุกอย่างเนี่ยอย่างอาตมาเห็นเนี่ยบาง สิ่งบางสิ่ง แหวนสร้อยพาน ของพ่อของแม่ แต่โยมเนี่ยก็ได้เห็นพ่อเห็นแม่มาในมีชีวิตท่านได้ใส่ท่านได้ใช้ ทองเงินนาคเหล่านี้ขันพาน ผลที่สุดท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้ญาติโยมเป็นมรดก มรดกที่โยมได้รับ ระหว่างมรดกทรัพย์สิน กับมรดกธรรมเนี่ย โยมได้บูชามรดกทรัพย์สินมาหลายชั่วอายุคน แต่ก็เอาไปไม่ได้ แต่มรดกธรรมเนี่ย โยมทำแล้วเนี่ยอย่างอาตมาเทศให้โยมฟังเนี่ย โยมได้เกิดพลาอานุภาพได้เกิดกุศลขึ้นในใจ โยมเกิดศรัทธานึกถึงปู่ถึงย่าถึงพ่อถึงตาถึงยาย ถึงตัวเอง สมบัติที่เราอุตส่าห์แสวงหามาตลอดชีวิต ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราแม้น้อย ที่สุด เราได้ มาสร้างมหากุศลนี่แหละ เป็นบุญอันเลิศเป็นบุญอันประเสริฐ สิ่งที่ได้เราทำแล้วเนี่ยมันอยู่ในใจเรา นี่ไงคำว่าบุญ บุญเมื่ออยู่ในใจแล้ว ทำให้เกิดความสุข โยมสร้างแล้ว สิ่งที่โยมสละออกคือวัตถุภายนอก ส่วนทองส่วนเงินส่วนทุกอย่างแต่เอาไปหลอมให้เป็นประโยชน์ วันใดที่พระพุทโธบังเกิดขึ้น วันใดที่พระธาตุได้บรรจุในองค์พระพุทโธเป็นพุทธเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์ วันนั้นแหละโยมจะปลื้มที่สุดโยมจะปีติที่สุด แล้วชีวิตที่โยมทั้งชีวิตเนี่ย ก็จะมีอยู่ครั้งก็คือครั้งนี้แหละ ก็อาจจะมีหลายๆวัดแต่อาตมานี่ก็นึกว่าหนึ่งในนั้นแหละ ที่ญาติโยมจะได้สร้างมหากุศล อาตมาก็นึกอยู่ว่าเออศรัทธานี่มันหลั่งไหลมาเนี่ย มันมันบังเกิดขึ้นด้วยศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ เพราะว่า ไม่มีสรณะใดที่ประเสริฐเท่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และโยมทุกวันนี้ ธรรมะนี่แหละ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ขัดเกลาจิตใจเราทุกคนเนี่ย พระพุทธรูปที่เราถวายต้องเกิดจากศรัทธาจากใจ เป็นอุเทสิกาเจดีย์เป็นพุทธเจดีย์ เราสร้างถวายเนี่ย เรายกจิตของเราให้ระลึกนึกถึงบุญ เอาสิ่งที่เลิศที่สุดที่ประเสริฐสุด โยม ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเอารูปเอาสารูปของพระพุทธเจ้าพระพุทธปฏิมากรหรือสร้างพระพุทโธดิปิโสภควา ให้บังเกิดขึ้นในโลก ซึ่งโลกเขาก็ทำกันมาอยู่อย่างนี้แหละ ยาวนานมากไม่ใช่วันเดียวสองวัน พุทธเจ้าสร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยมายาวนานมากไม่ใช่วันเดียว หลายต่อหลายพระพุทธเจ้า ก็ด้วยบารมีนี่แหละ โยมลองคิดดูสิ่งที่คนเราในโลกเกิดมาไม่เหมือนกัน โยมคิดดูนะ พุทธเจ้าทำไมเนาะมันคนถึงไม่เหมือนกัน มีดำมีแดงมีขาวมีสูงมีต่ำมีงามไม่งามมีทุพพลภาพเจ็บป่วย มีหมดคนจนคนรวย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ถ้าคนเนี่ยบางคนเกิดบอกเทวดาเนี่ยเป็นผู้สร้าง เทวดาเป็นผู้สร้างคนขึ้นมาเนี่ย ทำไมเทวดาสร้างไม่เหมือนกัน พระพรหมสร้างคนขึ้นมาทำไมสร้างคนให้ไม่เท่ากัน พรหมเทวดาสร้างคนทำไมไม่สร้างให้มันเสมอกันมีทรัพย์เสมอกันมีรูปเสมอกัน มีบริวารเสมอกัน เท่ากันหมดไม่มีอะไรที่แตกต่าง แต่ที่นี่พระเจ้าบอกว่ากรรมนี่แหละเป็นตัวจำแนกสัตว์ให้เลวดีงามปราณีต คนสูงคนต่ำคนดำคนขาวคนรวยคนจน อยู่ที่เพราะตนมีกรรมสร้างมาไม่เหมือนกัน เพราะนั้นคนสร้างบารมีนี่แหละ จะเป็นคนที่เกิดมาภพใดชาติใด คนให้ข้าวชื่อว่าให้อายุยืน คนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชื่อว่าเป็นผู้ให้ชีวิต จะเกิด การเป็นผู้มีอายุยืน คนให้ อาหารชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าผ่อนท่อนสบายชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะ คนให้ อย่างเรามาสร้างพระพุทโธติปิโสภควาเนี่ย เอาอย่างนี้โยมดูพระเจดีย์เป็นตัวอย่าง เจดีย์ในโลกนี้ โยมก็คงเห็นทางสื่อทางไป โยมไปเที่ยวไปชมไปกราบไปไหว้มา เอาง่ายๆอย่างสังเวชนียสถานของพระพุทธเจ้า ที่ประสูติเมืองพุทธ ที่เมืองลุมพินี ปัจจุบันอยู่ในประเทศเนปาล ที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อยู่ที่เมืองคยาโตโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่แสดงธรรมกันแรกธรรมเมกสถูปเมืองสาวัตถี ที่ปรินิพพานเมืองกุสินาราของพระพุทธเจ้า แล้วโยมลองนึกพุทธเจ้าตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรว่า บุคคลผู้ใดได้ไปกราบไปไหว้ระลึกถึง ซึ่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ พระปัญญาคุณบริสุทธิคุณมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว ตายไปก็ไปสู่สุคติไม่ตกนรก นี่ไง แล้วทีนี้จากอินเดียเข้าสู่ลังกาศาสนาเข้าสู่ลังกาพระธาตุทั้งหลาย พระเจ้าอโศกนำไปประดิษฐานไว้ที่ ศรีลังกาพระหลานตาเจ้า พระมหินทเถระพระนาง สังฆมิตาเอาพระธาตุไปบรรจุ เทวดาก็ไปช่วยเอาไปบรรจุเป็นเจดีย์เกิดขึ้น แม้แต่พระเขี้ยวแก้วก็อยู่ในที่ศรีลังกาณปัจจุบันวันนี้ ศาสนาเข้ามาสู่สุวรรณภูมิพม่า เข้ามาสู่ไทยเข้ามาสู่ประเทศ ลาวประเทศเขมรประเทศ จีนประเทศ หลายๆประเทศที่พระศาสนาเข้าไป เราลองถือว่าที่มันยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะคำสอน เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องจริงเรื่องชีวิตของเราเรื่องอริยสัจ เรื่องทุกข์เหตุเกิดทุกข์ทางดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้พ้นทุกข์พุทธเจ้าแสดงไว้หมด ใคร เกิดมาในโลกนี้พุทธเจ้ามองเห็นแล้วว่าเป็นทุกข์เหมือนกันหมด เมื่อคนในโลกเป็นทุกข์ ออกไม่ได้สักคน ใครที่เป็นทุกข์ก็ไม่มีใครออกจากทุกข์ได้สักคน พุทธเจ้าพบวิธีออกจากทุกข์ คือการเห็นทุกข์ โดยการที่เห็นขันธ์นี่แหละเป็นทุกข์ขันธ์ห้าของเราร่างกายเรานี่แหละเป็นทุกข์ ต้องออกจากขันธ์ห้านี้ก็เหมือนอุปมาว่า คน เวลาเรามีร่างกายมีสองส่วนกายกับใจ พุทธเจ้าบอกว่าถ้าคนที่เอาใจกับกายเป็นอันเดียวกัน นั่นแหละทุกข์ติดตามตลอด แต่ถ้าคนใดมีปัญญาได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าในเรื่องอริยสัจได้ชี้ให้เห็นว่าทุกข์แล้วก็เอาทุกข์นี่แหละมาพิจารณาในขันธ์ ละวางการยึดมั่นถือมั่นในรูปนี้เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่า ชีวิตของเรานี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน นี่แหละถ้าเข้าใจศึกษาไปถอดอุปทานการยึดมั่นถือมั่นในความมีตัวตนสามารถที่จะแยกกายแยกจิตแล้วก็ทำให้จิตของตัวเองเนี่ยมีปัญญาได้เห็นและไม่ยึดขันธ์ โยมอันนี้เอาง่ายๆราคะโทสะโมหะเป็นกิเลสในใจคน ถ้าคนโลภเนี่ยโยม แหวนชุดนี้ สร้อยทองเงินอะไรต่างๆโยมจะต้องยึดไว้ ไม่มีจบ บอกได้ว่าไม่มีจบ ยึดว่าเป็นเราของเราใช่ไหมโยมคิดดูนะ แหวนของเราอย่างเงี้ย โยมสละไม่ได้หรอกโลภมันจะเกิดมันจะยึดไว้ โลภเนี่ยความโลภเนี่ยมันแปลว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย มันก็ยึดไว้ แต่ทีนี้พอมาฟังธรรมแล้วนี่เห็นไหม โยมฟังธรรมแล้วธรรมเกิดเพราะว่าเมื่อได้ฟังธรรมสละออกได้ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมไม่มีทาง อาตมาท้าให้เลยว่าคนที่ไม่ได้ฟังธรรมไม่รู้จักเอาบุญ ไม่รู้จักสร้างกุศลยึดไว้ ก็ยึดแหวนก็ตายกับแหวนนั่นแหละ และใครถ้าสมมุติว่าของของใครนี่นะอันนี้มีจริงนะโยม อาตมาเห็น ของบางคนเนี่ยเจ้าของหวง หวงถึงขนาดเอาไปฝังไว้ ฝังไว้แล้วตายไปแล้วเนี่ยกลายเป็นงูโยมกลายเป็นผีเป็นเปรตก็มีเฝ้าทรัพย์ โอ้ใครอย่างที่เขาเขียนไว้น่ะเรื่องปู่โสมเฝ้าทรัพย์เห็นไหม เอาไปก็ไม่ได้ เอาออกก็ไม่ได้ในอรรถกถามีเรื่องหนึ่ง <coughs> เศรษฐีท่านหนึ่ง พอ <coughs> มีทรัพย์ไม่รู้จะเอาไงเอาไปฝังซ่อน ซ่อนกระทั่งลูกถึงเจ็ดหลุม ชื่อว่านายอานันทเศรษฐี ปิดบังลูกไม่ให้ลูกรู้นายมูลศิริ ผู้เป็นลูกมารู้ทีหลังต่อเมื่อ ตายไปแล้ว คือนายอานันต์เนี่ยตายไปแล้ว ตายแล้วไปเกิดในท้องหญิงจัณฑาลคนยากจนเพราะอะไรเพราะตัวโลภตัวไม่เคยให้เป็นเศรษฐีได้เพราะบอกบุญว่า พระปัจเจกในชาติหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมาบิณฑบาตบอกให้ญาติโยมทั้งหลาย ไปใส่บาตร นี่แหละแค่บอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ามาบิณฑบาตบุญที่ได้ จากอานิสงส์บอกบุญตัวนั้น ทำให้กลายมาเป็นเศรษฐี เพราะว่าท่านออกจากนิโรธสมาบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าใครได้ทำบุญกับท่านแค่ประกาศบอกบุญให้คนมาใส่บาตรก็เป็นมหาบุญแล้ว บุญนั้นนั่นแหละจึงได้ทำให้นายอานันทเศรษฐีกลับชาติมาเกิด เป็นคน มีทรัพย์ได้เป็นเศรษฐีแต่ทีนี้ จิตดวงหนึ่งที่เสียดายของ เห็นเมียกลับมาเนี่ยมาเห็นเมียตัวเองทำบุญ เสียดายข้าวของบอกว่า ทรัพย์ที่เราอุตส่าห์หามาเนี่ยเมียเราเอามาใส่บาตร สมณะโหโล้น คิดอย่างเงี้ยจิตมันมัน ความโลภมันเกิด จิตมันโลภมันเกิดมันหวงของ เสียดายของ นั่นแหละมีทรัพย์แต่ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ เกิดมาถึงไม่ได้ว่า มีทรัพย์แต่ไม่ได้ใช้ เอาทรัพย์ไปฝังไว้ฝังไว้ฝังไว้จนตาย เศรษฐีเนี่ยไม่เคยทำบุญให้ข้าวให้น้ำ ไม่เคยที่จะ สละข้าวของเพื่อประโยชน์แห่งการให้ทานสักอย่างตายไปก็กลายไป มาเป็นคนทุกข์คนยากไปเกิดในท้องหญิงจัณฑาล นี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวิบากกรรมที่ไม่เคยให้เพราะอะไร โลภ ยึดไว้ว่าเราเป็นเรา ชาตินี้เราอาจจะรวย ถ้ากินบุญเก่าไม่ได้สร้างบุญใหม่ ตายไปก็ไม่ได้บุญอะไรสักอย่าง ไปแต่ตัวว่างเปล่า ผลที่สุดมา มากินแหนงในปรโลก เสียดายนัก เสียดายนักที่มีชีวิตแต่ไม่ได้สร้างบุญกุศล เสียดายชีวิตตลอดชีวิตที่มีพระศาสนาแล้วไม่ได้ทำนี่แหละ เพราะนั้นพระเจดีย์ทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นในโลก อย่างเจดีย์ พระธาตุเจ้าหริภุญชัยลำพูน กษัตริย์ลานาทั้งหมด กษัตริย์กษัตริย์ทุกยุคทุกสมัย จะบูชาด้วยดอกไม้เงินดอกไม้ทอง จะบูชาด้วยทองคำจะบูชาด้วยแก้วแหวนเพชรนิลจินดาไม่มีเสียดาย โยมเห็นไหม ไปดูที่พม่ายิ่งหนักเข้าไปอีกอย่างพระพุทธ พระพุทธที่ เมืองมันดาเล พระเจ้าแสนแส่ โอ้ ทองคำนี่ถูกปิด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 หนาไม่รู้กี่เท่าไหร่ นี่ก็เพราะว่าความศรัทธาพระธาตุเจ้าชเวดากอง ทองคำเหลืองอลามสี่ปีบูรณะสี่ปีบูรณะ ญาติโยมก็ศรัทธาเอาทองไปปิดไว้เป็นแผ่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 นตีเป็นแผ่นอย่างกับแผ่นกระดาษนี่แหละแผ่นกระดาษเงินก็เนี่ยเอาไปปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เป็นทองคำทั้งนั้นเพราะเรารู้แล้วเขาก็รู้แล้วว่าสมบัติที่เรามีอยู่ในโลกเราเอาไปไม่ได้ มีแต่จิตวิญญาณของคนเราที่ได้สร้างไว้นี่แหละ ผู้ใดได้สร้างไว้เกิดมาภพใดชาติใดไม่มีจนเกิดมาภพใดชาติใดไม่มีตกต่ำคนที่ได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าพระอรหันตาเจ้าเนี่ย เกิดมาภพใดชาติใดคำว่าจนจะไม่มีให้เห็น เพราะว่าบารมีที่เราได้สร้าง อย่างพวกเราเนี่ยญาติโยมทุกจังหวัด ทุกประเทศที่ไปอยู่ต่างประเทศ นึกถึงบุญก็ได้สร้างอาตมาอัศจรรย์ใจ เรื่องเรื่องเนี้ยที่ได้สร้างเนี่ย เกิดพระพุทโธจะสร้างพระพุทโธทองคำแต่เกิดพระพุทโธเงินเข้ามาอีก อ่านี่แหละโยมสิ่งที่ ความศรัทธาญาติโยมที่มีศรัทธาจะแปลสภาพศรัทธาเป็นมหาศรัทธา จะแปลสภาพบุญเนี่ยไม่รู้จบตราบใดที่พระพุทธเจดีย์ พระองค์นี้ทั้งเงินทั้งทองประดิษฐานไว้ในโลกคนได้รู้ประวัติ อาตมาจะเขียนประวัติไว้ มหาชน ผู้ร่วมสร้างพระพุทโธอิติปิโสภควา ให้โลกให้มหาชนให้ญาติปู่ญาติตายาย ที่โยมได้ถวายเนี่ย ไม่ได้ไปสู่ทุกขติ ไปสู่สุคติ เป็นบารมีมหาบารมีสืบไป เพราะนั้นโยมภูมิใจได้เลยว่ารอวันเวลาหล่อเท่านั้นเองตอนนี้ค่อยเก็บไปเก็บไป เราค่อยสร้างไป ก่อเหมือนปวกก่อลัง มดก่อลัง ทีละนิดก่อฐานฐานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วสักวันหนึ่ง พระพุทโธดิปิโสภควาก็คงจะได้สมบูรณ์ที่ให้พวกเราในยุคที่ ทองแพงที่สุดอาตมาก็เกิดมาก็เพิ่งมาพบตอนนี้แหละ แต่ก็ไม่เหลือศรัทธา ศรัทธาโยมยิ่งใหญ่กว่าทอง ทองไม่มี ไม่มีค่าในใจโยม แต่พระพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานพระธาตุของพระพุทธเจ้าพระหลานตาเจ้า ประเสริฐกว่า อาตมาว่าอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นโยม ที่ได้สร้างบุญกุศลทุกจังหวัดที่ อาตมาได้โมทนามาแล้วทุกวันทุกวันทุกวันจนถึงวันนี้และจะมีต่อไป ขอบุญบารมีที่ญาติโยมได้ถวายผ้าห่มพระธาตุ ขอให้เป็นผิวพรรณวรรณะแก่โยม เกิดมาพบใดชาติใดก็ให้มีพรรณะผ่องใสบริสุทธิ์ดุจดังผ้าสีทอง โยมได้ถวายภัตตาหารขอให้เป็นกำลังให้แก่โยม โยมตั้งใจทำบุญวันเกิดในวันนี้ที่อยู่ที่นี่และทางบ้าน ทุก ท่านทุกคนทั้งในประเทศต่างประเทศจงมีความสุข โยมได้ถวายให้ชีวิตมีปลาทั้งหลายเป็นต้นเป็นทาน ขอให้โยมอายุยืนปราศจากโรคาพยาธิ และโยมตั้งจิตแผ่บุญ ถวายเงินถวายทอง เครื่องเงินเครื่องทองของปู่ของย่า ของตาของยายของบรรพบุรุษ ที่โยมได้ทำบุญแล้วนี้ ขอฝากบุญนี้กับแม่พระธรณีผู้จดจำบุญจำบาป ผู้จำน้ำหยาดหมายทานและเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงได้ปัตตานุโมทนานำบุญไปบอกกล่าวให้ปู่ย่าตาทวดพ่อแม่บรรพชนของพวกเราทั้งหลายญาติโยมทุกคนทุกจังหวัด ญาติโยมกรวดน้ำแล้วขอแผ่บุญนี้ถึงท่านทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีพระคุณทุกท่านเทพยดาที่รักษาบ้านช่อง ของญาติโยมร้านค้าทั้งหลายทั้งปวงจงได้รับบุญนี้ ขอให้เขาเหล่านั้นผู้เป็นผู้เป็นที่รัก จงได้พ้นจากทุกข์ยากลำบากว่าบัดนี้เราได้บูชา ในคุณของท่านแล้วทรัพย์สินสมบัติที่เป็นของท่านมาแต่อดีต ได้ถูกนำมาเป็นพระพุทโธดิปิโสภควาแล้ว ขอให้ทุกดวงจิตวิญญาณเทพยดาเจ้าบุญคุณเจ้ากรรมนายเวรผีเปรตอสุรกายสรรพสัตว์ทั้งหลายยักษ์กุมพันคุดนาคจงได้โมทนาสาธุ และขอบุญนี้จงกลับมาตอบสนองให้ญาติโยมทุกคนเจริญด้วยอายุวนะสุขภละ จงทุกทิปาลาตีการอยู่เย็นเป็นสุขเจริญไปทุกเมื่อทั้งปวงตลอดกาลนานทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ